กลับเข้าสู่ช่วงที่ สาม ของรายการคนหลังข่าวในช่วง Health Secret by ดอกเตอร์อรวรรณค่ะ เป็นประจำทุกวันจันทร์นะคะ ที่คุณหมออรวรรณกิจเชวงกุล จะมีคำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสุขภาพแบบองค์รวม คือดูแลทั้งร่างกายและจิตใจมาฝากเรา ซึ่งคำแนะนำของคุณหมอก็สามารถที่จะนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้แบบง่ายๆเลย นอกเหนือจากนี้ก็จะพาเราไปรู้จักกับนวัตกรรมด้านสุขภาพ ถือเป็นตัวช่วยที่สำคัญที่จะทำให้พวกเราเนี่ยมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง smart สดใสดูดีไปตลอดกาลค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ คุณหมออรวรรณจะมีคำแนะนำถึงวิธีการในการสร้างภูมิต้านทานให้ร่างกายแข็งแรง จะมีวิธีการไหนบ้างและจะต้องทำอย่างไรไปติดตามพร้อมๆกันค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับ Health Secrets by ดอกเตอร์อรวรรณอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงการเพิ่มภูมิต้านทานของเราเองเนี่ย ในช่วงที่ระหว่างรอวัคซีนหรือว่ารอผลของวัคซีนเนี่ยเราจะมีวิธีดูแลตัวเองเพื่อที่จะไม่ให้ติดโควิดได้ง่ายๆ นอกจากการป้องกันที่ดีแล้วนะคะ ก็คือการเพิ่มภูมิภายในของเราเอง เมืองไทยเราเองเนี่ยซึ่งเราเก่งมากเรามีของดีมากๆก็คือสมุนไพรไทย นอกจากที่เราเรียนรู้กันแล้วว่าฟ้าทลายโจรเนี่ยสามารถช่วยในกรณีที่ติดแล้วเจอโควิด positive แล้วมีไข้มีอาการเนี่ยใช้ฟ้าทลายโจรเนี่ยก็ได้ผลในการระดับหนึ่งในการที่จะลดจำนวนเชื้อได้นะคะ นอกจากนี้ยังมีสมุนไพรไทยซึ่งเป็นที่ยอมรับแล้วก็ผ่านงานวิจัยจากมหาลัยมหิดลแล้วนะคะ ก็คือกระชายขาวค่ะเขาพบว่ากระชายขาวเองเนี่ย ให้สารสำคัญซึ่งสามารถลดการแบ่งตัว แล้วก็ลดการเข้าของเชื้อโควิดเนี่ยเข้าไปในเซลล์ของเราได้ ซึ่งตรงนี้เขาบอกว่ากระชายขาวเองเนี่ยให้ฤทธิ์ในการป้องกันเนี่ยได้มากกว่าฟ้าทะลายโจรถึง สี่สิบ เท่า แล้วก็มีรายงานเรื่องพลูคาวด้วยเช่นกัน พลูคาวเนี่ยจะดังยุคที่เรามี เอ่อ เอช ไอ วี แล้วก็มีมีมีการติดเชื้อซาร์แล้วก็ไข้หวัดนก เพราะพบว่ามีงานวิจัยว่าพลูคาวเองก็ลดการแบ่งเซลล์แล้วลดการเข้า เข้าไปในเซลล์ของไวรัส แล้วก็ยังสามารถป้องกันปอดได้ด้วย ก็เลยเป็นที่มาว่าพลูคาวก็เป็นอีกตัวหนึ่ง ซึ่ง ให้ความสำคัญว่าสามารถช่วยเราเพิ่มภูมิในการต้านทานโควิดด้วยนะคะ อีกอันนึงที่สำคัญก็คือการให้วิตามินค่ะ โอ เอ็ม เอ็ม เนี่ยทางการแพทย์เนี่ย โดยเฉพาะที่ต่างประเทศเนี่ยพบแล้วแล้วทำงานวิจัยออกมาแล้วว่ามีโดสของวิตามินซีเนี่ยที่สามารถช่วยเพิ่ม เอ็น เค เพิ่มภูมิโดยเพิ่มการทำงานของ เอ็น เค เซลล์ได้เนี่ย โดยให้ที่ หนึ่งร้อย มิลลิกรัมต่อกิโล นะคะของของคนนั้น ถ้าสมมุติว่าหนัก ห้าสิบ กิโลให้ร้อยมิลลิกรัม ก็เท่ากับให้ประมาณ ห้า กรัมนะคะ ต่อการให้หนึ่งครั้งก็แนะนำช่วงที่ระบาดนี้ให้อาทิตย์ละครั้งนะคะ สำหรับวิตามินดีเองก็จะเน้นวิตามินดีสาม คือบ้านเราเนี่ยเป็นเมืองที่มี ยู วี เยอะ แต่ปรากฏว่ายิ่งโควิดเราต้องกักตัวอยู่ในบ้าน การได้รับวิตามินดีก็ลดลงนะคะ วิตามินดีสามเนี่ยมีงานวิจัยเยอะแยะออกมามากมายว่ามันเป็นตัวที่ช่วยเรื่องเอ่อทำให้ เอ็น เค cell active แล้วก็มีงานวิจัยออกมารับรองแล้วเช่นกันว่าคนที่ได้วิตามินดีสามเนี่ย จะทำให้ไม่เกิด cytokine storm คือว่าภาวะที่เราติดเชื้อโควิดแล้วร่างกายเกิดภูมิต่อสู้อย่างรุนแรงทำให้ปอดพังเนี่ยค่ะ ตัวนี้จะลด วิตามินดีสามารถลด cytokine storm นี้ได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นโดสที่ recommend แล้วก็เขาก็จะแนะนำให้ทั้งกินทั้งฉีดนะคะ ซึ่งต้องการ high dose วิตามินซีในยุคนี้นะคะ นอกจากนี้ก็คือเรื่องการทำจิตใจ ให้ผ่อนคลาย นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ เพราะเราเนี่ยมีผลต่อ เอ็น เค cell ของเรา ถ้าเราเครียด อนุมูลอิสระจะเยอะนะคะ ภาวะที่เป็นกรดร่างกายจะเลือดจะข้นหนืด อุดตันง่าย เดี๋ยวก็เกิด ลิ่มเลือดอุดตันได้ง่ายนะคะ นอกจากนี้ก็มี การทานอาหารที่ทำให้ร่างกายเรามีสภาวะความเป็นด่าง ปกติเลือดเราเนี่ยจะมีความสมดุลของกรดด่างอยู่ที่ เจ็ดจุดสี่ แต่ถ้าเราเครียด ทานพวกเนื้อสัตว์เยอะๆ จะพบว่าเลือดเราจะเข้าสู่สภาวะความเป็นกรด เมื่อร่างกายเราเป็นกรดเนี่ยจะทำให้ลิ่มเลือดอุดตันได้ง่ายค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็แนะนำว่าช่วงนี้ เขาเราจะเห็นว่าที่เมืองจีนแนะนำให้ช่วงโควิดระบาดให้ลดไม่ให้กินเนื้อสัตว์ เพราะว่าเนื้อสัตว์เองอ่ะทำให้ร่างกายเป็นกรดนะคะ มันอัตราส่วนที่ควรจะทานถ้าถ้าลดเนื้อสัตว์ไม่ได้เลยก็ให้ทาน ผักผลไม้ต่อเนื้อสัตว์เนี่ยสี่ต่อหนึ่งนะคะ คือทานเนื้อสัตว์บ้างแต่ว่า อย่าเยอะเพราะมันทำให้ร่างกายเป็นกรดค่ะ นอกจากนี้การทานผักผลไม้ทำให้ร่างกายเป็นด่าง ปัจจุบันก็มีการผลิตน้ำด่างเพื่อที่จะช่วยเรื่อง ให้เลือดนี่มีสภาวะความเป็นด่าง เขาพบว่าสภาวะที่เลือดเป็นด่างเนี่ยนะคะ จะทำให้โควิดเนี่ย หนามของมันเนี่ยไม่เกาะติดกับเม็ดเลือดขาว เพราะการกระจายตัวของเลือดดีเนี่ยก็ทำให้โอกาสการติดเชื้อก็ลดลง เหล่านี้เป็นสิ่งง่ายๆ ซึ่งเราดูแลตัวเองได้นะคะ ก็ให้เราระมัดระวังแล้วก็เพิ่มภูมิของตัวเอง สำคัญยิ่งกว่าที่จะ รอให้เป็นแล้วมาแก้ทีหลังค่ะ ขอบคุณค่ะ
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ